เลยยืนปลายสานละมือจ้อง มองไปมาใกล้สิค่ำ ได้ยามหัวแดงเนาะว่าสิเห็นหน้าอ้าย งูโค้งละต่าวมา ละสู่เพิ่นนา ผู้เพิ่นไปเอากา กะมาฮอดเฮือนหมด ผู้เพิ่นไปหาปลา ก็ต่าวคืนมาหมดแล้ว ละวาดว่าอ้ายนี่นะ ลงไปเสนอลงลม ตกสนุมคนหลวงบาดมาฟ้าฮ้องส่งข่าว โอ้ย ปล่อยให้น้องนอนหนาว เศร้าหัวใจอยู่บ่แล้ว น้องคอยอ้ายบ่ต่าวมา น้อสายเอ้ยนา คอยอ้ายหลายปี บ่เห็นมีข่าวคราวส่งมา ลืมแล้วบ่คำบ่จา ลืมแล้วบ่คำบ่จา ลืมสัญญาที่เคยสาบาน ลืมแค้นข้าวเหนียวเคยปั้น ลืมฮั้วสวนเคยอยู่ร่วมกัน ลืมบ้านเฮือนซานเคยอยู่ ลืมบ้านเฮือนซานเคยอยู่ ลืมยอดสู่ที่เคยอยู่ร่วมกัน น้องฝากเสียงรำร้อง เป็นทำนองนอละเมียนส่งข่าว หากได้ยินให้แลรีบฟ้าวให้หันหน้า แม่นต่าวมาสวนฝ่ายสัญญา ยังคอยท่า เถียงน้อยปลายนารอคอยอ้ายอยู่ มาทั้งเถียงกะนกเขาอีตู้ อีตู้อีตู้อีตู้ที่หันสู่ อยู่สู่ยามน้องขอถาม ใจมันรอวันอ้ายกลับต่าว หากได้ยินให้อ้ายและรีบฟ้าวให้หันหน้า แม่นต่าวมาโอ้ยนั่นนานาพี่ชายนา นานาพี่ชายนา ต้องกลับคืนมาน้องรออ้าย กลับคืนบ้านเกิดเถิดอ้าย อย่าหลงลืมได้บ้านเฮาอยู่แท้นา น้องนี้ยังรอคอยท่า น้องนี้ยังรอคอยท่า มาเถอะได้มาสาวบ้านนายังคอย น้องฝากเสียงลำร้องเป็นทำนองล้อละเมียนส่งข่าว หากได้ยินให้แลรีบฟ้าวให้หันหน้า แม่นต่าวมาโอ้ยนั่นนานาพี่ชายนา นานาพี่ชายนา ต้องกลับคืนมาน้องรออ้าย